สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งสำหรับ Terraria นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมพีเหมือนเดิมนะใน Terraria Melee Master Mode นะครับ เดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมา ลงอีเวนต์นะครับทั้งอีเวนต์ pumpkin moon frost moon แล้วก็ เป็น old one's army ด้วยเนาะ ก่อนอื่นผมจะลงอีเวนต์ pumpkin moon ก่อนเลยนะครับเพื่อเพื่อที่จะได้ craft เป็นดาบ zenith มานะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะที่ที่เห็นผม pause เวลาไว้ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะก่อนอื่นนะ craft ที่เรียกกิจกรรมมาก่อนนะครับก็ที่เรียกกิจกรรมก็ใช้เป็นอ้อนี่นี่ใช้แร่สิบอันแล้วก็ ectoplasm ห้านะครับแล้วก็ pumpkin ประมาณ สามสิบอันเนาะแล้วก็ ส่วน soul ก็ไม่ใช้เนาะก็เก็บไปในกล่องเดียวกันกันไปก่อนนะครับ ผมจะ craft ดาบในกิจกรรมเนาะผมเลยต้อง pause เวลาแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้มันมืดแล้วนะผมกลัวว่าเวลามันจะเดินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสะสมดาบก่อนนะว่าว่าต้องใช้ดาบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูกันนะก็ครบแล้วเนาะดาบที่อยู่ในตัวผมตอนนี้ทั้งหมดนะครับก็ ขาดอีกแค่ของ pumpkin moon นะครับถ้างั้นก็มาลงกิจกรรมกันเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้นั่นดีกว่าเดี๋ยวผม เอาเตียงนี้ไปวางตรง เอ็น พี ซี Goblin นะครับเพื่อที่จะได้วาร์ปไปที่ เอ็น พี ซี Goblin แล้วก็ craft แล้วก็ off ของทันทีเนาะทางก็ เรียกมาเลยหรือว่าไปตรงทะเลดีไปตรงทะเลแล้วกันนะก็เซตเป็นเป็น home ไว้เนาะเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ เอ็น พี ซี Goblin นะครับตอนนี้เราเซตไว้ที่อ่าบ้านของ เอ็น พี ซี Goblin นะครับเพื่อที่จะได้วาร์ปไป craft ของแล้วก็ off ของเลยเนาะเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว เปิดหัวใจใหม่ไหม อ่าอ้าวผมทุบหัวใจออกไปแล้ว เออก็ช่างมันแล้วกัน มันก็ไม่น่าจะ อ่าจำเป็นเนาะ หรือว่าผมจะ buff ยาดี ก็เคลียร์พวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไอตัวบอสจะมานะมันน่ามาไม่รู้ว่า wave ที่เท่าไหร่นะกว่ามันจะมาถ้างั้นเดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ดาบเนาะแล้วก็มา craft เป็น zenith กันเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไปเล่น อ่าอีเวนต์พวกนั้นต่อเนาะโอเค ก็ฆ่าพวกนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวบอสก็มานะครับ ก็ดาบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันแรงนะมันแรงอยู่แต่แต่มันแต่มันก็สู้ zenith ไม่ได้นะครับไม่มีอะไรสู้ zenith ได้หรอกในเกมเนี้ยเออเพราะมันโหดมากเลยอะดาบดาบอันนั้นอะมันเป็นดาบ end game นะ มันรวมดาบทั้งสิบเล่มเข้าด้วยกันนะครับอ่านี่มาแล้วนะครับสำหรับบอส อ่าใช้อันนี้จัดการดีกว่าน่าจะเร็วกว่าเนาะ นี่โอ้โหค่อนข้างเร็วเลยฮะ drop มาหรือยัง โอ้โหถ้า drop ง่ายขนาดนั้นก็คงดี ยังไม่ drop นะก็ฆ่าพวกนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ drop เองนะครับ ไอตัวบอสมันยังไม่มานะตอนนี้เคลียร์พวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันไป wave ที่สูงๆกว่านี้นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ ลงมาฆ่าตัวนี้ก่อน ไปลงไปในน้ำล่ะเปลี่ยนอันนี้ออกดีกว่านะเพราะเรา dash ได้จากความสามารถของชุดอยู่แล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่า damage แรงมากตัวเนี้ย บอสมายังว่ายังไม่มาเนาะ อ่าถ้าบอสยังไม่มาใช้เป็นนี้ก็ได้นะโอเคมาแล้วนะครับ หวังว่าตัวนี้จะ drop มาแล้วนะ ถ้า drop มาจะได้ warp ไป craft ดาบ zenith เลยนะ โอ้โหยังไม่ได้นะครับต้องไป wave ที่สูงๆกว่านี้นะบอสมันถึงจะมาเยอะนะแต่ก็ไม่มาเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเมื่อก่อนมันจะมา โอ้โหหลายตัวมากอะเมื่อก่อนนะน่าประมาณสิบตัวมั้งเต็มท้องฟ้าเลยนะครับเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่ามันเพิ่มมา เพราะมันทำให้มันเหมือนอ่า อีเวนต์ของ frost moon เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าต้องไป wave ที่สูงๆแล้วก็บอสมันมาไม่เยอะนะครับมาแค่ตัวสองตัวประมาณนี้นะ มันไม่เต็มท้องฟ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะอ่ามาทีนะ ไม่ใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่า Starlight นะโอ้โหดูปุ๊บปุ๊บ damage รัวมากอ่ะเนี่ยผมค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเลย อ่าได้ไหมยังโอ้ยังไม่ได้เนาะ นี่เรามีความสามารถของโล่นะเราเลยโดนไม่ค่อยแรงนะครับเพราะมันช่วยบล็อก damage ให้เราเนาะกระแทกหน้าไปเลยละยังไม่ได้หรอ หืมไอตอนที่เราต้องการนี่มันไม่เคยได้ดั่งใจเลยนะไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่ไอตอนที่เราไม่ต้องการนี่มายับยับเลยดาบพวกนี้ก็เหมือนกันอ่ะตอนที่เราได้เราดูตอนที่เราได้เสร็จนะมันจะได้แบบได้รัวๆเลยอ่ะ เป็นอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันชอบได้ตอนที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ดีกว่าเร็วดีนะ ตายยัง โอเคได้ยังโอ้ยยังไม่ได้นะ มัน drop ยากขนาดนี้วะเนี่ยมัน drop ซ้ำกันไปเรื่อยๆมันไม่ไม่ drop ไอ้ไอ้ที่เราต้องการมาเลยอ่ะ โอเคตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ drop มายัง ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหยังไม่ได้คุณพระ ตัวนี้ล่ะ มันจะได้ยากขนาดนี้นะ ปกติมันไม่ได้ไม่ได้อ่ามันมันไม่ได้ drop ยากขนาดนี้นะเนี่ยไอ้ดาบเนี่ยนี่ดูดิโอ้โห ไอตอนที่เราต้องการเรามันไม่เคย drop มาเลย อืมฆ่าพวกนี้ก่อนเฮ้ยเลือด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  แต่ไม่ค่อยเป็นปัญหานะเพราะเราถึกอยู่แล้วนะครับพอฆ่าพวกนี้ได้เลือดเราก็เต็มนะ อ่าฆ่าไอตัวนี้ก่อน แต่ไม่ยังดาบอะดาบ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 มาเถอะ ได้ยังโอ้ยังไม่ได้หรอ อะไรเนี่ยทำไมไม่ได้ยากขนาดนี้วะเนี่ย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้น่าได้แล้วยังไม่ได้หรอ มันล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย มันล็อกเหรอมันล็อกดาบไว้เหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผม อ่ะควิกไป เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน จะหมดคืนแล้วนะเหลือแค่สองนาทีนะครับถ้ายังไม่ได้ก็ซวยผมละผมต้องลงอีกรอบนะถ้ายังไม่ได้ แต่น่าได้มาแล้วมั้งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ทำไมมัน drop ยากยาก ต้องไป wave ที่ยี่สิบเลยแล้วกัน โอ้เวลาใกล้จะหมดละ อะไรเนี่ยไวเบิร์น มามายังมายัง ฮะ เอาจริงดินี่มันได้ยากขนาดนี้เลยเหรอ จะหมดคืนแล้วเนี่ยผมจัดการไปกี่ตัวแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้โอ้โหคุณพระตัวนี้ล่ะ มันจะเช้าแล้วนะ ถ้าเช้าแล้วผมต้องลงอีกรอบนะมันเสียเวลา ได้มาเถอะโอ้โหดาบแค่เดียว ดาบแค่เดียวมันได้ยากขนาดนี้เลยเหรอ ได้โอ้โหแล้วมันได้ซ้ำไงมันได้แล้วไม่ได้สาย melee มาไงเราเล่นสาย melee แต่มันไม่ได้สาย melee มา อะไรเนี่ย ผมว่าเกมมันน่าจะเล่นผมละ เนี่ย ดูดิ โอ้โหฆ่าไปกี่ตัวเนี่ย แล้วมันก็ไม่ drop อันที่ผมต้องการมามันเหมือนมันรู้อะว่าผมต้องการแค่ดาบอะแล้วมันก็ไม่ยอม drop ให้อะไรแบบเนี้ย โอ้โหคุณพระช่วย ผมว่าผมต้องลงอีกรอบแน่เลย เนี่ยเนี่ยดูดิมันได้ซ้ำมาแล้วมันไม่ได้อย่างเดียวก็คือดาบอะมันได้มาทุกชิ้นอะ แล้วไม่ได้อย่างเดียวก็คือดาบอะ มันน่าล็อกไว้แน่เลยผมว่า โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ ตัวนี้ล่ะ น่าจะเช้าแล้วเนี่ย สองตัวเลยมาได้เปล่า ยังไม่ได้โอ้โหแล้วได้ซ้ำใหม่ไง อะไรเนี่ย เพื่อเพื่ออะไร เพื่ออะไรฮะ น่ะดูดิ โอ้โคตรกวนตีนเลยอันที่เราต้องการมันไม่ drop อะแต่อันที่เราไม่ต้องการมัน drop ยับยับเลยอะ ต้องการดาบแค่เดียวนะปกติมัน drop มา โหเบอร์เลยอะดาบอะ แต่ทำไมแต่แต่ทำไมมันไม่ยอม drop มาวะตอนเนี้ยเนี่ยเช้าแล้วเนี่ยโอ้โหผมต้องไปลงอีกรอบละไม่ได้ละ ยังไงผมก็ไม่ได้นะครับต้องไปลงอีกรอบเท่านั้นอะนั่นไงว่าละเห็นไหม จบอีเวนต์ไม่ได้ดาบโอ้โห มันใช่หรอนี่ผ่านไปอีเวนต์ไปรอบนึงแล้วดาบมันไม่ยอม drop เนี่ย โอ้กว่าจะได้โอ้โหได้มาทีนะดาบ เนี่ยได้มาแล้วนะครับอ่านี่ก็คือดาบนี้นะนี่ถ้างั้นก็เราพอดแบบนี้นะครับแล้วก็อ่า warp ไปไม่ไม่ไม่ได้อ่า warp ไปตรงตรงบ้านนะครับนี่ที่เรา save ไว้นะ แล้วก็อ่า เปิด save เปิด save โอเคแล้วก็มายืนตรงโต๊ะ craft นะนี่ craft ได้แล้วนะโอ้โหแต่ผมไม่ได้เอาดาบสำรองมามันเป็น of legendary อ่ะเนี่ย อ่ะช่างมันแล้วกัน งั้นก็ช่างมันเถอะ craft ไปนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับดาบ zenith นะโอ้โหกว่าจะได้น้ำตาแทบไหลเฮ้ยทีเดียวได้โอ้โหเป็นไปได้เนี่ย ออฟทีเดียวได้ legendary นะครับอ่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เอ็น พี ซี ตายละ เอ็น พี ซี คอมพิวผมตายละ โอเคทั้งนั้นนี่วิ่งล่าดาบ zenith ดาบ zenith เอาไปไหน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 ตายไปดิ อย่าซ่าอย่าซ่า ได้มาแล้วนะครับดาบที่ดีที่สุดในเกมสำหรับสาย melee นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับดาบ zenith นะครับก็ทุกคนก็อาจจะคุ้นตากันอยู่ละ คนที่เล่นเทอราเรียนะก็ก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วสำหรับดาบวันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อีเวนต์ old one's army นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอ่า กิจกรรม frost moon นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเจอกันตอนตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับก็สักครู่นะเดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ไปก่อนนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหนเนาะ ก็ อ่าดาบก็ไม่น่ามีอะไรมากนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในอีเวนต์อื่นแล้วกันนะ ยังไงดาบมันก็มันก็แรงอยู่แล้วเออรู้แค่ว่ามันแรงมันแรงโคตรๆก็พอนะครับสำหรับดาบแบบนี้นะโอเค อ่าก็น่าจะเดี๋ยวผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่านะแล้วก็รอเช้าแล้วก็ไปต่อที่อีเวนต์ใหม่กันเลยนะครับก็สักครู่นะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เช้าแล้วนะครับทั้งนั้นเรามาต่อกันที่อีเวนต์อ่า old one's army กันดีกว่านะก็ old one's army ก็เราจะเล่นตรงไหนดี พื้นมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่อ่ะตรงเนี้ย ถ้าเราเรียกมันตรงนี้ได้ไหมอ่าเอามันตรงนี้นี่แหละ อ่าไม่รู้เรียกได้เปล่านะท่านก็ อย่าลืมวาง buff พวกนี้ด้วยนะ วางเค้กด้วยนะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับลองเรียกดูได้ไหม อ๋อได้นะเล่นได้นะครับเล่นกิจกรรมได้นะ พื้นที่มันไม่ต้องเรียบก็ได้นะแต่ว่า อ๋อประตูมันก็อยู่ไกลอยู่นี่ ด้านเนี้ย อ๋ออยู่ไกลอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้ต้องการให้มันอยู่ไกลเท่าไหร่ผมอยากให้มันอยู่ใกล้ๆมากกว่านะ โอ้โหเคลียร์ค่อนข้างง่ายเลยกิจกรรมนี้ โอ้โหพอได้ zenith มาแล้วทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยอะไม่ไม่ว่าอะไรมันก็ง่ายแต่กว่าจะได้มาโอ้โห ผมก็ไม่เคยไม่เคยเหมือนกันนะที่อ่า ถ้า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 เราไม่อยากรอเวลาสามารถมาคลิกขวาให้มันข้ามเว็บได้นะครับก็ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะที่ลงอีเวนต์ อ้าว pumpkin moon ไปแล้วรอบนึงแล้วไม่ได้ดาบมาเลยสักชิ้นเนี่ยผมก็เพิ่งเคยนี่แหละโอ้โห เป็นอะไรที่กวนตีนมากเลยอะ เหมือนมันตั้งใจกวนตีนกันอะ มันไม่ได้มันมันไม่ยอม drop ให้อะทั้งทั้งที่ดาบมันก็โอกาสได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เมื่อคืนผมได้มาแล้วอีกเล่มนะครับเอาไว้สะสมนะ ผมจะสะสมอาวุธสาย ก็คือ ที่เป็นอาวุธสาย melee ทั้งหมดในเกมนะครับก็จะสะสมเนาะยกเว้น pickaxe พวกนี้นะเพราะพวกนี้มัน melee damage ก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในหมวดของ อาวุธนะครับมันอยู่ในหมวดของอุปกรณ์นะก็ นั่นก็จะไม่สะสมแล้วกันเพราะมันมีเยอะนะถ้าสะสมทั้งหมดเลย ผมจะเก็บเฉพาะพวกดาบอะไรพวกนี้เนาะที่มันเป็นสาย melee อาวุธ สาย melee จ๋าๆเลยนะครับก็อันนี้ โอเคโอ้โหจบเว็บไปอย่างรวดเร็วอ่ะก็ไม่น่าจะมีเนื้อหาอะไรมากมายเนาะสำหรับ part นี้นะก็นอกจากมาหาของ craft ดาบ zenith อันนี้นะครับแล้วก็ ลงอีเวนต์พวกนี้เนาะอีเวนต์พวกนี้ที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับก็ประมาณนี้ เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบอสมันจะมาเนาะ คลิปน่าดูทรงแล้วน่าไม่ถึงสามสิบนาทีน่าประมาณยี่สิบนาทีนิดๆนะครับ ก็ ก็มีคลิปสั้นๆหน่อยแล้วกันโอ้โหแต่ละคลิปของผมนี่ยาวๆทั้งนั้นเลย ก็ ทำคลิปสั้นๆออกมาบ้างก็ดีนะ อ๋อจบแล้วเนาะโอ้โหมัวแต่พูดไง ห้ามไปเป็นไรแล้วกัน อ่านี่บอสตัวโอ้โหละลาย ละลายอย่างเร็วอ่ะ ส่วนของจากพวกนี้นะครับที่เป็นสาย melee ผมค่อยไปหาเอาทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวผมค่อยไปสะสมทีหลังเอานะครับ เพราะว่ามันมันจะใช้เวลานานมากเลยนะ แล้วก็ผมไม่ได้แบบสะดวกขนาดนั้นนะครับ ก็แค่ลงอีเวนต์ผ่านๆให้ดูแค่นั้นนะครับ แล้วก็จบ part เนาะ ก็เดี๋ยว part หน้าน่าจะมายากหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องไปหาของพวกนี้มาสะสมนะครับ แล้วก็สร้างที่เก็บ item พวกนั้นแล้วก็แจก map นะครับ ก็อาจจะนานหน่อยเนาะ part หน้า อาจจะมีเกมอื่นมาคั่นกลางบ้างนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการสอนสร้างฟาร์มหรือว่าสอนอะไรต่างๆเกี่ยวกับ Terraria นะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าจบ wave นี้บอสมันจะมาแล้วนะ ผมผมว่าน่าจะแป๊บเดียวตายนะสำหรับบอสอ่ะเฮ้ยถ้าจบโอเค อ่ารอบนี้บอสจะมาแล้วนะครับ เคลียร์ลูกน้องมันมันไปให้หมดก่อนเลย เพราะว่าเราจะฆ่าแต่บอสเนาะ โอเคมาแล้วนะครับบอส อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่านี่นี่นี่โอ้โหแรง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 โอ้ขนาดเรามี อ่า buff block damage นะเนี่ย เอาหัวใจเราไปได้เยอะขนาดนี้เลยแต่ก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างล่างเลยอ๋อไม่มีตัวอะไรมานะ อ่ะตายเรียบร้อยแล้วนะครับมังกรเบสซี่ ก็คือเป็นมังกรป้าแก่ๆนั่นแหละ <laughs> ตายไปแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะอีเวนต์นี้หลังจากที่เราได้ดาบ zenith มานะ ก็โอ้โหเคลียร์ได้แบบ easy easy มากเลยโอเคก็ประมาณนี้นะอีเวนต์นี้อ่าถ้างั้นเดี๋ยวรอมืดแล้วมาต่อที่อีเวนต์ frost moon แล้วเรามาปิด part กันเลยดีกว่านะ เพราะ part นี้มันดูทรงแล้วไม่น่าจะยาวขนาดนั้นนะ เนื้อหามันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผม อ่าระหว่างที่ผมสะสม item แล้วก็อ่าไม่ได้เดี๋ยวเปิดได้ปีกไหมอ๋อไม่ได้เนาะเฮ้ยได้ดาบมาด้วย อันนี้ก็เป็นดาบสาย melee ที่เราต้องสะสมนะก็เก็บไว้ เราใช้อันนี้เนาะอ่า ระหว่างที่เรารอไอ้นั่นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีฆ่าบอส Empress of Light ดีกว่านะ ก็คือ ก็คือมันฆ่าเราแบบฮิตเดียวมาเยอะแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสอนฆ่ามันแบบฮิตเดียวเหมือนกันนะครับ ก็รอดูนะ ติดตามเลยนะครับ อ่าถ้างั้นอ่าเดี๋ยวรอมืดนะครับ แล้วเรามาต่อกันที่อีเวนต์ frost moon กันเลยดีกว่านะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผม craft ที่เรียกอ่ะถ้างั้น craft ที่เรียกมันมาก่อนเนาะก็อ่าเอาใยแมงมุมมานะครับ craft ผ้ามาประมาณอ่ายี่สิบอันบ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก็บใยแมงมุมไป แล้วก็ใช้เป็นอ่า soul จากบอส skeleton นะครับ แล้วก็น่าเป็น ectoplasm นะครับอ่าแล้วก็มาที่อ่านี่นี่นี่มาที่ทั้งตีเหล็กระดับสองนะครับ นี่จริงด้วย ใช้ผ้ายี่สิบอ่า ectoplasm ห้านะครับ แล้วก็ soul ของบอส skeleton ห้านะครับ ก็ craft มาเลย โอเค ถ้างั้นมารอมืดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนมืดเลยดีกว่านะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วเรามาลงอีเวนต์ frost moon นะครับ จากนั้นก็ปิด part กันเลยนะครับสักครู่นะ โอเค มืดแล้วนะครับ ถ้างั้นก็มาต่อกันที่อีเวนต์ frost moon เลย ตรงทะเลของเราเหมือนเดิมนะ โอเค เรียกมาเลย buff พวกนี้ด้วยนะ โอ้โห มาเร็วจัดเลย อ่า อ๋อเมื่อโอ้โหที่เมื่อกี้ผมลงอีเวนต์เมื่อกี้ผมไม่ได้ buff ยานะครับ โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ buff ยายังผ่านอีเวนต์ได้แบบชิวๆเลยอะ ก็คือของมันโหดนะ โอ้โหดมากอะดาบวันเนี้ย โอเคใส่เป็นพวกนี้ไปแล้วแล้วกัน ก็อีเวนต์พวกนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะก็นอกจากเคลียร์พวกนี้เหมือนอีเวนต์ pumpkin moon เลยนะครับก็จะมีพวกต้นไม้ซานต้าอะไรพวกนี้มาเนาะ ก็คล้ายๆกันเลยนะก็เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่าบอสจะมานะแล้วก็ พอลงไปได้สักพักเดี๋ยวผมจะ อ่าตัดไปตอนเช้าเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ โอ้โห ดี พี เอส สูงมากอะ โอ้โหค่าพวกนี้อะไรอย่างง่ายเลย อัตรา critical เท่าไหร่วะเนี่ยหกสิบหรอ อ๋อก็ว่าทำไมมันขี้บ่อยๆ นี่ไงซานต้ามาแล้วนะครับ mini boss ตัวที่สองนะ เฮ้ยผมต้องการที่ขี่จากมันอ่ะผมค่อนข้างชอบนะที่ขี่จากบอสตัวเนี้ย แต่มันไม่น่า drop ง่ายขนาดนั้นอุ้ยโอ้โหแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ไปจนกว่าบอสจะมาเลยดีกว่านะก็คือ wave ที่ยี่สิบนะ อ่าเฮ้ยซานต้าซานต้าซานต้า drop ที่ขี่มาให้ไหมอ่ะอยากได้โอ้โหไม่ drop อะไรเลย ของที่เราต้องการจากอีเวนต์นี้ก็น่าจะมีแค่หอกเนาะแล้วก็เป็น ดาบที่ drop จากไอ้ต้นคริสต์มาสนะครับ อ่ะนี่หอกจากตัวนี้นะที่เป็นสาย melee นะครับน่ามีแค่สองชิ้นโอเคฆ่ามันเลย drop มาไหม นั่นไง drop สาย drop สายโจมตีระยะไกลมานะผมเดานะถ้าผมไปไปเล่นสายโจมตีระยะไกลมันน่าจะ drop สาย melee มานะ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมัน drop ของไม่ตรงสายมันชอบ drop ของไม่ตรงสายนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้อาวุธสาย melee มาสักชิ้นเลย นั่นไงได้สายเวท อ่ะบอสมาอีกตัวแล้วนะอยู่ไหน โอ้ละลายเร็วมากเลยอ่ะบอสอ่ะ นั่นไงได้ซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่ได้สาย melee melee เหมือนเดิมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ช่างมาแล้วกัน อ๋อนี่นี่ได้มาแล้วนะโอ้โห อ่าผมใส่เป็นโล่ดีกว่าเนาะโล่กันสถานะนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้มัน มันอาจจะทำให้เราติดสถานะน้ำแข็งได้นะครับอ่าเราจะทำอะไรไม่ได้เนาะถ้างั้นใส่เป็นโล่กันสถานะไปเลยอ่ะเหมือนมันประชดกันอะ ได้หอกมารัวๆเลย อ่าซานต้าอยู่ไหนซานต้าอยู่ไหน ค่าซานต้านะ ตอนนี้ก็ต้องเน้นไอตัวต้นไม้นะครับเพราะที่เราต้องการก็คือจากตัวต้นไม้นะดาบจากตัวต้นไม้มันอยู่ไหนวะต้นคริสต์มาส น่าอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง อ่ะจริงด้วย ติดแงกอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย ได้มาไหมอ้าวได้มาแล้วนะ อ้าวไม่ใช่หรอ อ้าว เมื่อกี้ไม่ใช่ดาบมันเป็นอันนี้นะโอ้โหเขินเลย อยู่ไหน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  ข้างล่างแล้วหรอ นั่นไงมีอยู่ทำไมข้างล่างเนี่ยอ่ะนี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ย legendary legendary เลยด้วย โอ้โหก็แรงอยู่นะดาบนี้ค่อนข้างค่อนข้างแรงแรงอยู่นะแต่ยังไงมันก็สู้ zenith ของเราไม่ได้อยู่ละ อ่ะ โอเคก็ได้ของครบแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าเลยดีกว่านะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะ อ่ะเดี๋ยวมันจะสั้นไปไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ wave ยี่สิบเลยแล้วกันนะ อุ้ย บอสมันเกิดอัดหน้าเลยอะ โอเคได้ของที่เราต้องการมาครบแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับสายมีลีที่เราต้องการจากอ่ากิจกรรมเนี่ยไม่น่ามีแล้วอ๋อนี่นี่ได้นี่มาด้วยนะก็คือสัตว์ขี่นี้นะครับนี่มันมันช่วยยิงให้ด้วยนะ เนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่นะที่มันยิงยิงออกมาโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 แรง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 มาเก็บพวกนี้ไปด้วยเดี๋ยวเราจะตายนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนตอนที่ wave ยี่สิบเลยแล้วกันนะผมจะตัดตัดออกไปแล้วกันเพราะมันค่อนข้างน่าเบื่อนะกิจกรรมพวกนี้ อ้าวอ้าวผมมีโล่อยู่ผมติดสถานะน้ำแข็งได้ไงเนี่ย โอ้โหหรือว่าเป็นเพราะผมลงน้ำเมื่อกี้ เกือบตาย สองตัวเลยเหรอ <laughs> มาเลยสองตัวก็มาใครกลัว อาวุธขนาดนี้มาสักสิบตัวเลยดีไหมโอ้โห อ่ะ wave ที่ยี่สิบแล้วนะครับ ก็ wave ที่ยี่สิบมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนอกจากมีไอ้พวกนี้มาเยอะนะก็สองตัวน่าปวดหัวอยู่นะไอ้ตัวบอสตัวเนี้ยบอสไอติมเนี่ยถ้ามันมาเยอะๆอัดมันไปแบบนี้แล้วกันกระแทกกันไปแบบนี้เลยแล้วกันกระแทกเข้าไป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  กระแทกเข้าไป เฮ้ยได้ที่ขี่อ่ากวางเรนเดียร์มาด้วยนะ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าเลยดีกว่านะ ก็ อีเวนต์มันก็แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างน่าเบื่อนะ อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาปิด part กันเลยนะครับสักครู่นะ โอ้โหสามตัวเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมาทีเดียวสามตัวเลยเหรอ ถ้าถ้าของเราไม่โหดขนาดนี้ก็น่าปวดหัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้ามาเยอะขนาดเนี้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตาย โอเคเช้าแล้วนะครับก็ตามที่เห็นนะสภาพโอ้ของ drop เต็มพื้นเลย พวกนี้ก็ด้วยนะ เดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วค่อยมาเคลียร์ทีหลังเอาแล้วกันโอ้โหดูดิมัน drop มาเยอะมากเลย item โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ทีหลังเอาแล้วกันนะครับอ่า ก็ part นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะนอกจากอ่ามาทำพามาทำดาบวันนี้แล้วก็ลงกิจกรรมพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหน่อยเนาะ อ่าเนื้อหามันมีไม่ค่อยเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาไว้มาเจอกัน part หน้าดีกว่าเนาะ part หน้าก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาช้าหน่อยเนาะเพราะว่าผมต้อง อ่ามาสะมาสะสม item สาย melee ให้ครบนะครับแล้วก็ต้องสร้างห้องเก็บ item อะไรพวกนี้โอ้โห น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับก็อาจจะมาช้าหน่อยเนาะ ก็ ถ้ามาช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเพราะว่าผมต้องหาของพวกนี้มาสะสมให้ครบนะครับเพื่อที่จะได้แจก map เนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่า part นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไปละ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะโอ้โหของ drop อย่างเยอะเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้าบ๊ายบายไปละ